สบายดีสบายดีทุกทุกๆท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีมันสุขเมืองลาวเนาะ มื้อนี้ พอดีผ่านเข้ามาทางวัดเนาะเป็นวัดอยู่บ้านของข้อยเองเนาะวัด อยู่บ้านลาดควายวัดนาทีทองเนาะเป็นวัดที่ เก่าแก่เนาะนี่สิมาให้พี่ๆน้องๆชมเนาะว่า ภาพบรรยากาศจะเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวจะความสวยงามจะเป็นแนวใด พอดีวัดตัวนี้มันอยู่ติดกับอ่า แม่น้ำเนาะจะเป็นแม่น้ำงึมนะที่เคยไปหาปลาที่เฮ็ดคลิปก่อนหน้านี้เนาะ จะเป็นสายน้ำงึมนะ แล้วก็ วัดตัวนี้จะเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาโดนนานเนาะ แล้วไปเบิ่งไปชมกันพี่ๆน้องๆเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำงึมเนาะน้ำงึมที่เคยไปหาปลาที่ เฮ็ดคลิปมาหลายก่อนหน้านี้เนาะ เป็นน้ำงึมติดกับน้ำงึมเนาะ ค่อนข้างจะสวยงามพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานที่กว้างขวางเนาะ ตัวนี้จะเป็นทางลานในเนาะที่ทางประตูเข้าเนาะ ซึ่งเป็นสถานที่กว้างขวางมากเนาะทุกคนเนาะ สถานที่กว้างขวางพอจอดรถเนาะ ทางนี้เป็นทาง ลานในเนาะ ประตูเข้าทางลานในมันจะมีสามประตูเข้าเนาะ ซึ่งเป็นสถานที่จอดรถกว้างขวางเนาะ ก็อยู่ติดกับสายน้ำ อันนี้เป็นทางลานนอกเนาะ เขตนอก นี่เป็นที่ไปที่มาของวัดลาดควายเนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะและนี่ก็เฮาก็ถ่ายเป็น ไปชมบรรยากาศเป็นที่เรียบร้อยเนาะทั้งภายนอกภายใน แล้วก็ยังตอนนี้ยังจุดพิเศษเนาะที่ทุกคนอาจจะเคยรู้จักเนาะแต่เฉพาะคนลาวนะทางฝั่งลาวน่ะจะเคยรู้จักเนาะกับ อ่าวัดนาทีทองเนาะ ที่มีคลิปข่าวลือกันแต่ ตอนตะกี้เนาะว่ามีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เนาะขอนไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ในน้ำหลายปีเนาะที่เพิ่น ได้เอาขึ้นมาไว้อยู่ในวัดแห่งนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปเบิ่งไปชมเนาะว่า อ่าขอนไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นเอาขึ้นมาไว้อยู่ในวัดมันจะเป็น ต้นไม้แนวใดและเป็นขอนไม้แนวใดเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ เฉพาะคนลาวเนาะน่าจะรู้จักเนาะกับอ่าขอนไม้ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เคยรู้จักอยู่ทาง โซเชียล Facebook เนาะที่เพิ่นได้ ถ่ายไปก่อนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็ได้สร้างมาไว้เนาะอยู่ที่วัดแห่งนี้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังก่อสร้างอยู่เนาะไผสามารถสนับสนุนก็สามารถมาเบิ่งมาชมกันได้เนาะ นี่เนาะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ เพิ่นเอาขึ้นมาในก่อนหน้านี้เนาะ ท่านผู้ชมเนาะนี่คือขอนไม้ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เพิ่นเอาขึ้นมาก่อนหน้านี้อยู่ในวัดนาทีทองเนาะ ที่หลายปีพอสมควรที่เพิ่นได้เอา ได้เอาอยู่ในวังน้ำแห่งหนึ่งขึ้นมาไว้เนาะเป็นคลิปที่ข่าวลือกันตั้งแต่ตอนตะกี้พุ่นละอันนี้มีโอกาสเนาะก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบใจทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของสีวันสุขเมืองลาวเนาะขอบใจทุกๆท่านเนาะ